สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าวันหนึ่งคุณต้องเผชิญกับการเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงอย่างมะเร็ง ถ้าเป็นระยะเริ่มต้น โอกาสในการรักษาและควบคุมอาการของโรคก็มีอยู่มากค่ะ แต่ถ้าพบในระยะสุดท้าย การจะหายดีเป็นปกติ คงต้องมีปาฏิหาริย์เท่านั้น และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นกับแขกรับเชิญชาวอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังของเราค่ะ คุณฟ้าอรุณรุ่งดันด้นเดินทางลงใต้ ไปพูดคุยถึงปาฏิหาริย์ที่ทำให้เธอสามารถกลับมามีชีวิตได้เกือบเป็นปกติ หลังจากที่ต้องนอนโรงพยาบาลนานกว่า 2 ปี เพื่อรักษามะเร็งปีกมดลูกระยะสุดท้าย แถมยังมีไตวายเรื้อรังรุมเร้าให้หนักใจอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าวรรณา
สวัสดีค่ะ
คุณป้าวรรณาค่ะวันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งเดินทางมาไกลมากๆเลยนะคะเราเดินทางมาที่จังหวัดอะไรคะตอนนี้
จังหวัดตรังค่ะ
อำเภออะไรคะ
อำเภอห้วยยอดค่ะ
อำเภอห้วยยอดนะคะ ที่เราเดินทางมาไกลขนาดนี้เพราะทราบข่าวค่ะเรื่องของปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับคุณป้าเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็หมอก็บอกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แล้วก็ไตวายชนิดเฉียบพลัน
มะเร็งที่ว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนี่คือระยะ 4กว่าแล้ว
ทีขวาแล้วค่ะ ค่ะ
ที่ตำแหน่งไหนคะ
ตำแหน่งมดลูกปีกข้างซ้าย
ปีกมดลูกข้างซ้าย แล้วตอนนั้นเรามีอาการยังไงบ้างคะ
ปัสสาวะไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ หนักเขาไม่มีออกมาไม่ได้
ทั้งเบาทั้งหนักออกไม่ได้เลย
ค่ะ
แล้วเรื่องของมะเร็งล่ะคะคือคุณหมอให้การรักษายังไงบ้าง
ใช้ฉายรังสี
ค่ะ
อยู่โรงพยาบาล2 ปี
ไม่ได้กลับบ้านเลย
เปล่าค่ะไม่ได้กลับ เรามาทดลองอันเนี้ย ได้ไป สัก
ค่ะ
2 เดือนได้มั้ง
ประมาณ2 เดือน
ก็ มันก็ฉี่ตามปกติ แล้วหมอก็ถามว่าไปทำอะไรมา
ค่ะ
ถามมาตอบว่าคุณหมอจะว่าผิดถูกก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่าก็ แอบไปทาน น้ำสกัดเนี่ยมา
ค่ะ
หมอก็บอกให้ทานได้
ค่ะ
ก็เลยทานมาเรื่อยๆ
แล้วเรารู้จักกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพได้ยังไงคะ
ก็ที่บ้านฟังวิทยุอยู่ค่ะ ฟังมาตอนที่ป่วยนะมีคนอยู่บ้านหนึ่งคนก็ฟังวิทยุประจำแล้วก็ได้ยินสัมภาษณ์
ค่ะ
ก็เลยทดลองดู
ค่ะ ค่ะตอนนั้นคือเชื่อไหมคะว่ามันจะช่วยเราได้
ก็ ยังไม่เชื่อตั้งร้อยละค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องทดลองแล้ว เพราะว่า เราอยู่ หรือตายมันก็ค่าเท่ากัน ก็เลยทดลอง พอทดลองแล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ อย่างที่คนแถวนี้เขาบอกกันเลย ว่ามันเกิดขึ้นจริงๆกับคุณป้า แล้วทุกวันนี้กับการขับถ่ายก็ปกติไหมคะ
ก็ปกติ
ค่ะ แล้วตัวมะเร็งที่ปีกมดลูกอะคะ
ยังเลยปีนี้ยังไม่ได้ไปเช็คเลย ขอต้องถึงเดือนกรกฎาถึงจะไปเช็ค
หมายความว่าคุณหมอให้ไปเช็คปีละครั้งเหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ถ้าหากว่าไปเช็คปีละครั้งเนี่ยก็เหมือนกับคนที่เขาทำการรักษาแล้วก็หายแล้ว แล้วเขาก็ค่อยไป check up ปีละครั้งนะคะ
ไม่ทราบแต่คุณหมอเมื่อก่อนก็15 วันแล้วก็1 เดือนแล้วก็3 เดือนแล้วก็6 เดือนตอนนี้ปีละครั้ง เนี่ยมัน
คุณป้าค่ะ จะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆค่ะนะคะ เพราะว่าคุณหมอทำอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าเชื้อมะเร็งในตัวคุณป้ามันดีขึ้นคือมันสงบ แล้วก็น้อยคนนัก ที่จะได้มี สุขภาพร่างกายที่มันดีขึ้นได้ขนาดนี้นะคะวันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งขอเติมกำลังใจให้กับคุณป้าวรรณานะคะ
ค่ะ
ด้วยของขวัญจากธรรมชาติค่ะนะคะกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
จะมีสักกี่คนที่จะพบกับปาฏิหาริย์รอดตายจากโรคร้ายอย่างไตวายและมะเร็งระยะสุดท้าย สร้างเกราะป้องกันโรคร้ายด้วยการดูแลสุขภาพ เสริมความแข็งแรงและสมดุลที่ดีให้กับร่างกาย ด้วยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ สนใจสั่งซื้อได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ